ออกกำลังกายในช่วงที่ fast ดีไหม ดีนะฮะนะเพราะมีห้าคุณประโยชน์นี้นะฮะนะ เพราะฉะนั้นก่อนจะ break fast ในมื้อแรกนะถ้าเราอ้วนเราไป cardio นะฮะนะหรือมี weight บ้างในบางวัน แต่ถ้าเราผอมเราอยากสร้างมวลกล้ามเนื้อเรา weight อย่างเดียว นะฮะ ทั้งมื้อแรกและมื้อเย็นนะ แต่ถ้าไม่สะดวกก็อย่างน้อยมื้อหนึ่งก็จะเป็นมื้อแรกหรือมื้อเย็นก็ได้นะฮะ ขอให้มีเรื่องการออกกำลังกายด้วย นะอันนี้มีประโยชน์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี้นะ
ครับ
เนี่ยอย่างวันนี้ก็มีคำถามนะฮะ นะ หลังจากวิ่งออกกำลังกายในตอนเย็นไม่ได้ทานอะไรเลยกินแต่น้ำเปล่าก็คือเขาฟาสนี่แหละนะฮะนะแล้วก็ออกกำลังกายด้วยวิ่งนะฮะวิ่งนะ ทำไมถึงนอนไม่หลับ ทำไมถึงนอนไม่หลับ ก็คือคนเนี้ยเขาเหมือนก็เทียบง่ายๆก็คือ cardio นะฮะนะเนี่ย พอ cardio ไปแล้วนะ มันนอนไม่หลับอ่ะนะ เพราะว่าหนึ่งนะไม่ได้กินมื้อเย็นหรือเปล่าหรือกินผิดเออไม่ได้กิน carb ไม่ได้ให้ความสำคัญกับ carb ในมื้อเย็นนะฮะ อันที่สองการ cardio ไม่เหมาะกับ body type หรือไม่เหมาะ กับ เรื่องระบบ metabolic ของร่างกายเขาในขณะนั้น นะ ควรจะ weight นะแต่ก็ไปติด cardio ซะโดยเฉพาะกลุ่มประเภท พวกฮอร์โมนพวกเอออะไรอะ body type ทรงไทรอยด์ นะฮะ พวกนี้ cardio แบบใครห้ามก็ไม่ได้นะก็วิ่ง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  เอ๊ะมันมีมันมีแชร์ใน ไอ เอฟ Mix ใช่ไหม ที่ว่ามีคนออกมาพูดว่าวิ่งสิบห้ากิโลต่อวันจนกระทั่งไอ้ตรง aortic knot นะฮะตรงเขาเรียกว่าขั้วเส้นเลือดหัวใจใหญ่อ่ะ
ครับ
มันมันเป็นอะไรอ่ะ
มันฉีกขาดครับ
มันปิด เออมันปีนั่นแหละนั่นแหละ
มัน
อืม เออ ก็ต้องไปใส่ไอ้ตัว mechanical knot นะฮะ mechanical knot อันนี้ก็หลายแสนนะ
<laughs>
เออ นะเหมือนกับเส้นเลือดแดงใหญ่ในท้องแตกอะฮะนะ เนี่ยแต่อันนี้เขาแตกตรงขั้ว ขั้ว aorta เนี่ย aortic knot นะฮะ ประมาณนั้นเนอะมันถึงได้มีอาการแม่แต่เขาก็เนอะ
อืม
พยุงตัวเองไปจนกระทั่งถึงโรงพยาบาล แต่ก็ดีแล้วล่ะไปที่สงขลานะต้องไปโรงเรียนแพทย์นะฮะไปโรงพยาบาลทั่วไปก็ยากไม่รอด
ครับ
นะอันนี้น่าจะเกิดจากสองเรื่องนะก็หนึ่งพลังงาน เอ่อไม่พอแล้วก็กินผิดนะนะแล้วก็ไม่เหมาะสมในรูปแบบการออกกำลังกายประมาณนี้